สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2566 เรามาถึงชาวราศีกันนะคะ ผู้ที่เกิดวันที่ 17 กันยาถึง 16 ตุลา ชาวราศีกันหรือลัคนากัน ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ บอกว่าโดมิโนรู้อะไรก็ขอให้โดมิโนบอกออกมา ภายในเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2566 นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตบ้าง มาดามขอเป็นตัวแทนจับโดมิโนแทนคุณนะคะ ก่อนอื่นมาดามขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะว่าวันที่ 30 กันยายนปีพุทธศักราช 2566 นี้ มาดามได้ไปออกอีเวนท์ที่ตึกทูนะคะ ตึกวันโอวัน ใครอยู่ใกล้ ไปเช็คดวงกับมาดามได้นะคะ ใครสนใจที่จะอยากเช็คดวงกับมาดาม ได้เจอตัวได้จับอุปกรณ์เอง แล้วก็ค่าครูถูกด้วยค่ะ 399 บาท ตึกทูก็ใครอยู่กรุงเทพนะคะ นั่ง BTS มาลงสถานีปุณณวิถี แล้วเดินสกายวอล์กเข้าตึกทูเลยนะคะ มาดามอยู่วันเสาร์ที่ 30 กันยายน ตั้งแต่เวลา 9:30 น.ถึง 19:30 น.นะคะ ไปแค่วันเดียวเท่านั้น ถ้า โทรดูดวงกับมาดามแบบไม่ได้เจอตัวครึ่งชั่วโมง 1,000 ชั่วโมงละ5ชั่วโมงละ <laughs> ขออภัย ชั่วโมงละ 2,000 นะคะ ถ้าเจอตัว 5,000 บาทนะคะ แต่นี่ได้เจอตัวด้วย 20 นาที 399 บาท ดูแล้วยังไม่สะใจยังคำถามยังมีต่อหมดเวลาต่อสามารถซื้อคูปองต่อได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีกันหรือลัคนากันในช่วงเดือนตุลาคมนี้ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไร เรามาให้ศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนช่วยพยากรณ์กันนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมีเคล็ดลับเสริมดวง ชิ้นแรกได้ 11 เขาบอกว่า 11 ในที่นี้สำหรับชาวราศีกันเองเนี่ย ก็บอกว่าได้แล้วได้อีก เสียแล้วเสียอีก ดังนั้นชาวราศีกัน หรือลัคนากันใครที่กำลังคิดที่จะหยิบจับทำอะไรอยู่ มีเกณฑ์ของการที่จะทำอะไรแบบ มากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกัน แล้วถ้าเวลาบทจะได้นะ ก็ได้แบบได้แล้วได้อีกเลยแหละ อย่างที่บอกนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะ ในที่นี้เขาเตือนว่า ชาวราศีกันเอง ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ 1 ระวังเรื่องคำพูด คำพูดที่ตรงไปตรงมาของคุณมากจนเกินไป โดยที่บางทีคุณก็คิดว่า อ้าวทำไมอ่ะ ก็พูดตามความจริงอ่ะ ก็ฉันเป็นคนตรงอ่ะ บางครั้งคำว่าคนตรงของเราเนี่ย คนตรงกับ พูดไม่เข้าหู มันแค่เส้นบางๆนะต้องบอกก่อนมันแค่เส้นบางๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นช่วงของการที่เรียกว่าพูดตรงเกินไปขวานผ่าซากเกินไปจะทำให้เสียก็ได้จะทำให้ดีก็ได้เป็นช่วงของการที่เรียกว่าทำอะไรก็ตามต้องอยู่บนเส้นทางของความ ซื่อสัตย์ยุติธรรมตรงไปตรงมาด้วยอย่าออกนอกลู่นอกทางหรืออย่าทำอะไรที่ตุกติกเป็นช่วงของการที่ ถ้าทำอะไรแบบตรงไปตรงมาคุณจะมีการได้อะไรแบบได้แล้วได้อีกได้แบบเบิ้ลๆนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณทำอะไรตุกติกออกนอกลู่นอกทางมีเกณฑ์ของการเสียได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีกันเองข้อดีน่าจะเป็นเรื่องที่ได้แล้วได้อีกนี่แหละแต่ข้อเสียก็ระวังเรื่องการมีคดีความสำหรับใครที่มีคดีความเราก็ต้องมาดูเสริมกันนะคะว่ามันจะเป็นอย่างไรนะสำหรับชาวราศีกันเองเนี่ย เขาบอกว่า ถ้าใครมีคดีความก็ต้องระมัดระวังนะถ้าเราเป็นโจทก์ เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าเราเป็นโจทก์ไม่ใช่จำเลยก็หลักฐานเราอ่อนไปนะ อาจจะไม่ชนะก็ได้แต่ถ้าเราเป็นจำเลยหลักฐานก็อ่อนด้วยเช่นกันทีนี้มาดูถึงเรื่องการเงินการเงินในที่นี้เขาบอกว่ารายได้มาจากการที่เรียกว่าเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆยังไม่ค่อยมีความมั่นคงนักสำหรับรายได้เพราะฉะนั้นชักหน้าไม่ถึงหลังใช้จ่ายเก่งนะหมดไปกับการใช้จ่ายตามอารมณ์หมดไปกับการใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องการซื้อกระเป๋าซื้อรองเท้าหรือการเที่ยวเตะนะคะหมดไปกับการเดินทางได้ด้วยเช่นกัน ทีนี้มาดูว่า อีกข้อหนึ่งสำหรับชาวราศีกันหรือลัคนากัน ส่วนเรื่องการเงินต้องระมัดระวังการถูกโดนโกงจากการที่เรียกว่าคล้อยตามง่ายอ่อนไหวง่ายเชื่อคนง่ายแล้วจะถูกโดนโกงแล้วจะมีคดีความเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละเรื่องการเงินเกิดขึ้นได้ด้วยเพราะว่าความที่เราอะเชื่อคนง่ายนะคะเชื่อคนง่ายไว้วางใจคนง่ายเกินไปเราคิดว่าเราเป็นคนที่ไม่โกงใครเราเป็นคนที่ทำอะไรตรงไปตรงมาแต่บางทีไอ้คนที่เข้ามามันไม่ได้ตรงอย่างเราก็ได้นะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยสำหรับชาวราศีกันหรือลัคนากันมาดูถึงเรื่องความรักความรักสำหรับคนโสดนะคะคนโสดเขาบอกว่าได้4 3 4 3ในที่นี้คนโสดค่อนข้างมีแฟนยากนะคะมัวแต่ยุ่งเรื่องงานหรืออาจจะเลือกเยอะเกินไปในที่นี้เลือกอะไรเลือกที่จะดูว่าคนที่จะเข้ามาในชีวิตเราต้องมีความคู่ควรกับเราเหมาะสมกับเรานะคะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าที่การงานการศึกษาหรือแม้กระทั่งฐานะเขาเรียกว่าต้องเหมาะสมกับเราทุกอย่างเราถึงจะเลือกถ้าไม่ได้อย่างที่เราต้องการอาจจะเลือกที่ว่าจะอยู่คนเดียวซะดีกว่าฉันอยู่คนเดียวแบบสวยๆหล่อๆแบบรวยๆไป ดีกว่าที่จะต้องมามีคนอื่นมาร่วมใช้เงินแต่สำหรับคนมีคู่ชาวราศีกันหรือลัคนากันให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่อง คำพูดคำจาที่ไม่มีใครยอมใคร แล้วก็จะชอบเอาเรื่องเก่าขุดคุยขึ้นมาเล่าใหม่ พูดแล้ว พูดวกวนอยู่แต่เรื่องเดิม เรื่องเก่าที่จบไปแล้วก็ยังเอาขึ้นมาพูด แล้วไม่ใช่ว่าจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดยอมนะ ต่างคนต่างก็ไม่มีใครยอมกัน แต่ถามว่าเลิกลาจากกันไหม หรือมีเรื่องที่จะต้องมีเกณฑ์ถึงขั้นทะเลาะต้องเลิกลากัน ทะเลาะกันจริงแต่ไม่เลิกลากันนะ เขาเรียกว่าเป็นคู่กัดกันซะมากกว่า และ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเสือพบสิงห์ไม่มีใครยอมใครนะคะ มาดูถึงเรื่องสุขภาพกันบ้างสำหรับชาวราศีกัน สุขภาพได้ 72 ในที่นี้เขาบอกว่า <coughs> ระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องจอประสาทตา ใครที่ใช้สายตาทำงาน หรือใครที่ชอบเล่นเกม หรือใครที่ชอบ เล่นโทรศัพท์มือถือในที่มืดๆ จอประสาทตาเสื่อม หรือนะคะ ระวังจอประสาทตาเสื่อมเป็นทั้งสองข้างด้วย ทั้งซ้ายและขวา แต่ว่าจะเน้นหนักหน่อยคือข้างซ้าย เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังหน่อยนะ ข้างซ้ายจะเป็นหนักกว่าข้างขวา หรืออาจจะระวังเกี่ยวกับเรื่อง กลางค่ำกลางคืน ใครที่ไม่เกี่ยวกับสายตาก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้นะคะ ภูมิแพ้โรคผิวหนังแบบรักษาไม่หาย เพราะว่าสำหรับบางคนนะ ต้องบอกกันนะ ไม่ได้ว่าโรคที่พูดมาจะต้องเป็นทุกคน สำหรับบางคนใครที่กลางค่ำกลางคืนนอนไม่หลับนะคะ บางคนอาจจะก้าวเข้าสู่วัยทองแล้วมันจะมีฮอร์โมนมันเปลี่ยนแปลง มันทำให้ระบบการนอนมันผิดปกติมากเลย มาดามเองยังเป็นเลย แต่มาดามไม่ได้ราศีนี้นะ มาดามเองยังเป็นเลย คือมันนอนไม่หลับอ่ะ มันพยายามจะนอน มันก็นอนไม่หลับ แล้วยิ่งข้อเสียของเราคือ นอนไม่หลับ เอาโทรศัพท์มาเล่นเกม โอ้ ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นเหมือนเราจะเอาชนะ ถามว่า มีโอกาสเป็นภูมิแพ้ไหม ถ้าเรานอนไม่หลับเมื่อไหร่ปุ๊บนะ แล้วเราสะสมไปนานๆ มันจะทำให้เราเป็นภูมิแพ้แบบภูมิแพ้โรคผิวหนังแบบรักษาไม่หาย ซึ่งมาดามเป็นนะคะ เพราะว่าระบบน้ำเหลืองในร่างกายผิดปกตินะคะ มันก็เลยจะทำให้เราเป็นตรงนี้ได้ หรืออาจจะเกี่ยวกับเรื่อง ทรวงอกเต้านมมดลูกรังไข่ ถ้าเป็นผู้หญิงส่วนผู้ชายต่อม ลูกหมากบวมโต หรือให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องต่อมทอนซิล หรือ ไทรอยด์นะคะ ทีนี้ที่สำคัญเลยคือ <coughs> สำหรับบางคนใครที่มีกรรมพันธุ์เกี่ยวกับเรื่องมะเร็งก็ต้องระมัดระวังนะคะ ผู้หญิงก็ให้ไปดูเกี่ยวกับเรื่องเนื้องอกซีสอะไรด้วยนะ ใครที่อายุ 40 อัพ ไม่ต้องถึง 50 อัพ 40 อัพ ก็เตรียมระมัดระวังตัวได้แล้ว เพราะว่าพอเริ่มก้าวเข้าสู่อายุ 40 ปุ๊บ เราเริ่มก้าวเข้าสู่วัยทองนะคะ ฮอร์โมนของเราเริ่มจะเปลี่ยนแปลง แต่บางคนมีอาการ บางคนยังไม่มีอาการ แต่มันจะเริ่มมีอาการของมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าเราปล่อยปละละเลยไม่ได้ใส่ใจนะ แม้กระทั่งอารมณ์น่ะ มันก็จะทำให้ อารมณ์ของเราเนี่ย มันจะเป็นไปถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยสำคัญกว่าผู้ชาย อารมณ์ของเราอ่ะมันจะคล้อยตามไปตามฮอร์โมน มันจะมีการเปลี่ยนแปลง มันจะหงุดหงิดง่าย โมโหง่าย ถ้าเราไม่กดเอาไว้ไม่ควบคุมเอาไว้ เราจะกลายเป็นคนนิสัยแบบนั้น หลังจากหมดประจำเดือนนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับโชคลาภกันบ้าง โชคลาภสำหรับชาวราศีกันได้ 14 ถามว่ามีเกณฑ์มีโชคลาภไหม มีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภได้แต่เขาบอกว่าไม่ได้เยอะนะ แต่ว่าเรียกว่าได้โชคได้เงินมาแล้ว หรือมีโชคลาภแล้ว มันเก็บไม่อยู่อ่ะ พอมันมีเรื่องมีเงินเข้าปุ๊บ มันจะมีเรื่องจ่ายออกไป เป็นช่วงของการที่เรียกว่าไม่ว่าจะเป็นรายได้ที่ได้มาจากตัวเราเอง หรือไม่ว่าจะเป็นรายได้ที่ได้มาจากลาภลอย ก็เป็นช่วงของการเก็บเงินไม่อยู่ รับซ้ายจ่ายขวา เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีกันมาดูเคล็ดลับเสริมดวงว่าเขาจะให้ชาวราศีกันเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะคะ มาดามจะให้ทั้งหมด3หัวข้อ มาดามเชื่อเรื่องไพ่เคล็ดลับเสริมดวงมากเลยนะ เพราะเขาจะบอกตรงเลยนะคะว่า ในช่วงนี้ช่วงเดือนตุลาคมนี้ชาวราศีกันกำลังจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรอ่ะเรามาดูกันนะคะ ใบแรกเขาบอกว่าให้สวดพระคาถาประจำวันศุกร์21 จบในวันศุกร์ ในวันพฤหัสบดีนะคะ วันพฤหัสบดีเนี่ยเกี่ยวกับดาวผู้หลักผู้ใหญ่ ส่วนวันศุกร์เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องความรักการเงินนะคะ สวดพระคาถาประจำวันศุกร์ ในวันพฤหัสบดีช่วงเวลา 22:10 น.ถึง 22:30 น.เสริมเรื่องอะไรเสริมให้มีเสน่ห์ เวลาเราไปพูดกับผู้หลักผู้ใหญ่ทำให้คำพูดคำจาของเราน่าเชื่อถือ เสริมให้ความรักการเงินของเรามีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้เรามีความคิดความอ่านที่ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีความหนักแน่นมากขึ้นนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ปัญหาที่ชาวราศีกันหนึ่งละที่รู้ละคือเรื่องความรักการเงินละดูซิว่าต่อไปคือเรื่องเอ้าความรักการเงินอีกแล้วเขาบอกให้สวดพระคาถาประจำวันพฤหัสเอ้าสลับกันซะนี่สวดพระคาถาประจำวันพฤหัส19จบในวันศุกร์นะคะช่วงเวลา 12 นาฬิกาถึง 12:20 น.พระคาถาประจำวันพฤหัส ก็เกี่ยวกับนี่เลยสลับกันเลยนะวันพฤหัสสวดพระคาถาประจำวันศุกร์วันศุกร์สวดพระคาถาประจำวันพฤหัส นั่นหมายถึงเรื่องความรักการเงิน การคิดการตัดสินใจของเราทำให้เราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นในช่วงนี้ เขาบอกว่าชาวราศีกันมีความคิดความอ่านของการเป็นผู้ ผู้เด็กเด็กมากเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ไพ่เตือนนะคะว่าให้คุณน่ะมีสติในการที่จะตัดสินใจ ไม่ว่าจะเรื่องความรัก ไม่ว่าจะเรื่องการเงิน อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ อย่าอ่อนไหวง่าย อย่าคล้อยตามง่าย แล้วก็อย่าเชื่อคนง่าย ช่วงเนี้ยของชาวราศีกันเองเป็นช่วงของการมีเสน่ห์ แต่ปีนี้อย่าลืมนะ วันศุกร์ทั้งอุบาททั้งโลกาวินาศ เพราะฉะนั้นสวดพระคาถาประจำวันศุกร์ในวันพฤหัสบดี จะได้ทำให้เรามีความคิดความอ่านของการเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ สวดพระคาถาประจำวันพฤหัสในวันศุกร์เพื่อที่จะอะไรไปดับ ความอุบาทความโลกาวินาศให้มันมีเขาเรียกว่าเอาธรรมะเข้าข่มซะ มันจะได้ทำให้ปัดเป่าในสิ่งที่ไม่ดีที่กำลังจะเข้ามาให้ออกไปนะคะ เขาบอกว่าให้ซื้อยาดมสมุนไพรกินหรือ ซื้อแจก ถ้าจะให้มันได้กุศลนะคะ เป็นทานบารมี ซื้อแจกดีกว่า ในวันเสาร์เราจะแจกสัก7หลอดก็ได้ หรือเราจะแจกสัก10หลอดก็ได้ กำลังของดาวเสาร์คือ10นะคะ ในวันเสาร์ช่วงเวลา 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะคะยาดมยาอมสมุนไพรนะคะ ในวันเสาร์โทษทุกภัยทายเสาร์ อุปสรรคติดขัดอะไรต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน มันก็จะได้ซื้อง่ายขายคล่อง มีเสน่ห์ ทำให้เราไม่มีอุปสรรคติดขัดอะไรที่จะเข้ามาขัดขวางเราภัยพิบัติต่างๆที่จะเข้ามาทำให้เราเกิด เขาเรียกว่าอะไรทำให้เราเก็บเงินไม่อยู่ทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดเราจะมีเหตุผลมากยิ่งขึ้นนะคะก็ ไม่เชื่อก็ลองทำดูนะคะใครไม่เชื่อไม่ต้องทำใครเชื่อก็ลองทำดูเพราะว่าไม่ได้เอาเงินส่งโอนมาเพื่อที่จะต้องให้มาดามทำให้อันนี้ทำด้วยตัวเราเองทำแล้วได้ดีมันก็ตัวเราเองได้ดีนะคะจบคำพยากรณ์แล้วนะคะใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นแล้วเป็นกำลังใจให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ